พอรู้ว่าลูกเราโดนเพื่อนโรงเรียนแอนตี้เรื่องเกี่ยวกับเรานี่แม่งเป็นพ่อที่แม่งติดคุกเนี่ย
ใช่ก็รู้สึก
เพื่อนรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกเสียใจที่ว่าเราทำให้ลูกเราต้องแบบว่าอยู่ในสังคมลำบากรู้สึกแต่ว่าให้ลูกเราไม่มีเพื่อนเงี้ย
อืม
ก็พ่ออยากรู้ว่าพ่อขอโทษนะที่ผ่านมา
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราว เรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์ ในการที่หลายๆคนนะครับ อยากรู้ว่าผมกับแชมป์ใต้เนี่ยเคยที่จะวางแผนปิดกล่องกันไหมนะ ก็เป็นเรื่องจริงนะ เรื่องจริงแล้วก็ผมไม่คิดด้วยว่าจะถึงขนาดว่าจะเอาชีวิตเกิดขึ้น ถ้าวันนั้นไม่ได้จ่าดำคงไม่มีโค้กซีโร่กาลครั้งหนึ่งในวันนี้นะ แต่ถามว่าแชมป์ใต้อะมีเรื่องอีกมากมายที่จะต้องมานั่งเล่าในช่องกาลครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราถือโอกาสคือเรามาเยี่ยมเยียน แล้วก็มาไขข้อสงสัยนะ แล้ววันนี้ก็มานั่งคุยแต่กันแบบมิตรภาพ
ครับผม
เขาบอกว่าแชมป์ใต้ออกมารอบนี้นี่ บางคนก็บอกว่าทำไมเมียพี่แชมป์ใต้เด็กจังสวยจังเหมือนแล้วพี่แชมป์ใต้หลงมาก เรามาขอเชิญผู้หญิงคนนั้นเลยนะ เอาล่ะ สวัสดีค่ะน้องพลอยนี่เป็นอะไรกับพี่แชมป์ใต้ เออ
เป็นลูกสาวค่ะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบค่ะ
พ่อจำมาได้
จะมายี่สิบอย่างยี่สิบ
ยี่สิบนะครับยี่สิบคือน้องพลอยเนี่ยจะบอกว่าเกิดมาเนี่ยโดยที่เราไม่เจอพ่อ
ใช่ค่ะ
ก็คือพ่อเข้าไปข้างในเรือนจำแล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ไม่เจอพ่อแล้วก็ไม่เจอแม่ด้วยค่ะ
หึ
มาเจอรู้เรื่องอีกทีก็คืออยู่กับปู่กับย่าแล้วค่ะ
ตอนนี้เราจำความได้แล้ว โอเค พ่อติดคุกรู้ตอนที่อายุเท่าไหร่
รู้ว่าพ่อติดคุกตั้งแต่ปสามค่ะ แล้วก็พ่อออกมาตอนปสี่แต่ว่าหนูไม่ยอมรับในตัวพ่อ คือกลัวค่ะ เวลาวันที่พ่อเดินออกมาแล้วหนูกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย ทุกคนในครอบครัวก็บอกว่าเนี่ยพ่อหนูจะออกมาจากคุกแล้วนะอะไรเงี้ยแต่หนูกลับไม่คุยกับพ่อ
อืม
ไม่เรียกพ่อว่าพ่อเรียกว่าพี่ค่ะ
เพราะอะไรถึงคิดแบบนั้น
เพราะว่าเหมือนพ่อไม่ได้เลี้ยงหนูมาด้วยค่ะแล้วตอนนั้นหนูก็กลัวที่พ่อสักอะไรเต็มตัวอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่กล้าคุยไม่กล้ายุ่งอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าจะคุยคุยได้แต่ต้องมีปู่กับย่านั่งอยู่ด้วย
อืม ความรู้สึกเพื่อนรอบนั้นที่ปล่อยมา ลูกเราแท้ๆนะ
อืม
แต่ไม่อยากเข้าใกล้เรา ไม่อยากเรียกเราพ่อ ความรู้สึกเพื่อนเป็นยังไง
ก็รู้สึกน้อยใจหลายสิ่งหลายอย่างคือน้อยใจมากว่าเรารู้ก็รู้ว่าว่าเราไม่ได้ไม่ได้ดูแลเขาเลยเขาก็เขาอีกอย่างเขาก็ยังเด็กด้วยก็ถามว่าน้อยใจมากแต่ว่าก็ต้องรับความเป็นจริงให้ได้
อืม และการที่ชีวิตเราเป็นอย่างเงี้ย พ่อติดคุก แม่ไปทางนึง มันมีผลกับชีวิตในการที่เราไปเจอเพื่อนฝูง ในการที่เราไปเรียนไหมฮะ
ถ้ามีหนักๆเลยก็ช่วงที่พ่อโดนจับไปรอบที่สองอะค่ะแล้วพ่อทำเรื่องในสมุทรสาครใช่ไหมคะสภ.เขาก็ขึ้นว่าเป็นเอารูปพ่อขึ้นนะคะแล้วก็เขียนบุคคลอันตรายโรงเรียนหนูมันติดกับ
มีไหม กับสพอตำเอ่อ
ใช่พอดีอะค่ะ
เอ่อ
แล้วเพื่อนๆก็ไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมาล้อมาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบพ่อติดคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มีใครยุ่งด้วยเลยจนหนูไม่อยากไปโรงเรียนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบขอปู่กับย่าว่าไม่อยากไปเรียนแล้วไม่อยากเรียนแล้วตอนนั้น
ครับ อืม คือตอนนั้นประถมประถมเท่าไหร่
ปสี่ปห้าค่ะ
ปสี่ปห้าแล้วนะ
ปู่กับย่าก็บอกให้อดทนค่ะให้เรียนให้จบแล้วค่อยย้ายโรงเรียนพอมัธยมมหนึ่งอะค่ะก็ย้ายแรกๆก็มีเพื่อนเหมือนกันค่ะแต่พอรู้ว่าพ่อติดคุกก็เหมือนเดิมไม่มีใครอยากจะยุ่งด้วยอีกหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกก็ย้ายอีกค่ะพอย้ายมาทีนี้ก็เลือกโรงเรียนที่แบบคิดว่าเราจะอยู่ตรงนั้นได้เนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็เลือกที่จะไม่ปิดเพื่อนเลยคือพูดไปเลยค่ะพูดตั้งแต่วันแรกว่าพ่อเราเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
เออ ให้รู้ไว้เลย
ใช่ค่ะ
จะคบก็คบไม่คบก็ตั้งแต่วันนี้ไปเลย
ใช่ค่ะ แต่ก็ไปเจอเพื่อนที่มีแบบพ่อที่เป็นเหมือนเราเนี่ยค่ะก็เลยจับมือกันจนจบมหก
ครับ พอรู้ว่าลูกเราโดนเพื่อนโรงเรียนแอนตี้เรื่องเกี่ยวกับเราเนี่ยแม่งเป็นพ่อที่แม่งติดคุกเนี่ย
ใช่ก็รู้สึก
เพื่อนรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกเสียใจที่ว่าเราทำให้ลูกเราต้องแบบว่าอยู่ในสังคมลำบากรู้สึกทำว่าให้ลูกเราไม่มีเพื่อนเงี้ย
อืม
ก็พ่ออยากรู้ว่าพ่อขอโทษนะที่ผ่านมา
ไม่เป็นไร
นี่นะ แล้วก็หนูพลอยก็ผ่านมาได้ แล้วทุกวันนี้ก็เรียนต่อ เคยถามพ่อไหมว่าทำไมพ่อไม่เลิกที่จะทำผิดทำไมพ่อต้องเข้าไปใหม่ณตอนนั้นคือคือเราคุยกันกันยัง
เพิ่งมาคุยจริงๆจังๆก็ตอนม สี่ค่ะที่คือแบบเริ่มติดต่อจดหมายเริ่มคุยอะไรเงี้ยแต่พอได้คุยกับพ่อได้ไปเยี่ยมพ่อที่สุพรรณปุ๊บพ่อก็โดนย้ายไปอีกแล้วก็ขาดการติดต่อกันไปอีกพอไปติดต่อทีก็คือพ่ออยู่ที่คลองไผ่ก็เริ่มคุยว่าพ่อพ่อไม่สงสารหนูหรอที่แบบหนูเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พ่อไม่อยากออกมาดูความสำเร็จของหนูกับของน้องหรอว่าหนูไปถึงไหนแล้วบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมแล้วเรามาเปิดรับตัวเองเปิดเปิดรับพ่อในการที่เราคิดจะไปเยี่ยมเขาได้ยังไงทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คือเรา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 ไม่อยากจะคุยกับเขาเลยไม่อยากจะเรียกพ่อด้วยซ้ำแล้วนึกยังไงในความที่เราโตมาแล้วรู้สึกว่าเออขอไปเยี่ยมพ่อดีกว่าไปให้กำลังใจพ่อดีกว่ามันคือจุดไหนฮะที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนความคิดเรา
เริ่มจากที่พ่อเขียนจดหมายมาคำหนึ่งค่ะว่า
ครับ
ข้างในถ้าไม่มีจดหมายจากข้างนอกไปเงี้ยค่ะก็คือเหมือนตัวคนเดียวแล้วพ่อก็ไม่รู้ว่าพ่อจะต้องออกมาทำไมอะค่ะในเมื่อที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใครติดต่อไปหาพ่อพ่อก็ตัวคนเดียวมาตลอดงั้นพ่ออยู่ในนั้นกินในนั้นนอนในนั้นไปตลอดก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยเก็บคำนั้นมาคิดแล้วก็เลยคิดว่าเราก็ควรจะให้โอกาสพ่อ
อืม
มันเหมือนตัวเดียวอะคนเราคือว่าอยู่ข้างในอะมันต้องการกำลังใจจากคนทางบ้านคือว่าพูดง่ายๆถ้าว่าไม่มีกำลังใจจากคนทางบ้านผมบอกให้ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ออกหรอกตัวผมอะ
อืมเพราะว่าผมเคยเห็นแชมป์พูดนะว่าคือไม่อยากออกแล้วอะติดคุกถึงขนาดว่าคือไม่คิดที่จะออกแล้วอยากจะอยู่ข้างในแบบนี้ดีกว่าและในวันหนึ่งอยู่ดีๆจากจดหมายกลายเป็นลูกไปเยี่ยมถึงที่
อืม รู้สึกดีใจมีกำลังใจรู้สึกดีใจมากแล้วก็มีกำลังใจมากเลยจากที่เราไม่เคยได้ดูแลเขา
เป็นไง ครับ
ไม่เคยเลี้ยงเขาแต่เขาก็ให้โอกาสเราว่าเออทำเป็นพ่อแม่ให้
แล้วมาเรียกพ่อตอนไหน
ตอนม สี่ค่ะที่เริ่มเรียกพ่อ
อ่ะทีนี้แล้วก็น้องพลอยก็จะตามเยี่ยมตามส่งตามหา
ใช่ค่ะก็จะคอยตามเรื่องให้ตลอดว่าพ่อเหลือกี่ปีต้องทำอะไรเวลามีอภัยมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะคอยโทรติดต่อกับเรือนจำตลอด
ครับ ครับก็
มาช่วงหลังนี้ผมได้รับจดหมายทุกอาทิตย์นะ
อืม
รู้สึกทำให้ลูกมีกำลังใจอ่ะ
ครับ
ถึงได้อยากจะแบบออกมาไวเอาไวๆไม่เกเรไม่อะไรเงี้ย
อืม นี่ก็คือจุดเปลี่ยนของแชมป์ด้วยถูกไหมฮะจุดเปลี่ยนสำคัญเลยในชีวิตของแชมป์นั่นก็คือลูกสาวคนนี้
ครับผม ใช่ ครับผม
นะแล้วก็ลูกชายด้วย
ครับผม
หลายๆคนที่เราไม่เคยทำความดีอะไรให้เขาเลย
ใช่
แม้กระทั่งเลี้ยงดูจูงมือ
ใช่
ตอนไปส่งโรงเรียนก็คือไม่เคยไม่เคยได้ทำ
ไม่เคยเลย
ถูกไหมฮะโอ้โหเนี่ยนะแล้วก็น้องพลอยเนี่ยแหละครับเป็นคนที่ติดต่อหาผมนะแล้วก็ตกใจเหมือนกันว่าเรียกผมอาโคกพ่อหนูใกล้ออกมาแล้วเราก็เอ้ยตกใจเลยใครเรียกอาวะเออหนูลูกพ่อแชมป์ที่พี่โคกพูดถึงแล้วก็ส่งรูปมาเป็นไงพอได้พ่อกลับคืนมารอบนี้มีความรู้สึกใช่ไหมว่าพ่อเราเนี่ยจะไม่เป็นแบบที่เคยผ่านมาอีก
หนูก็ ตั้งแต่วันที่ก้าวขาเข้าไปรับพ่อค่ะก็รู้สึกดีใจดีใจมากๆค่ะ
ครับ ครับ
อ้อมกอดแรกที่ได้กอดกอดพ่อก็แบบรู้แล้วว่าเออคำว่าพ่อเนี่ยมันอบอุ่นจริงๆเป็นยังไงค่ะ
อืม
แล้วพอได้มาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อจริงๆมันก็มีความสุขหนูก็อยากให้การที่พ่อออกมาครั้งเนี้ยจะทำอะไรจะคิดอะไรก็อยากให้ใจเย็นขึ้น
อืม
ถ้ามันมีอะไรที่แบบทำให้หงุดหงิดก็ให้นึกถึงหน้าลูกเอาไว้คือยี่สิบปีที่ลูกรอมาตรงเนี้ยค่ะก็อยากให้แบบอยู่ด้วยกันไปนานๆยาวๆเพราะอายุก็เยอะแล้วไม่อยากให้กลับเข้าไปอีก
พ่อพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดตอนที่พ่อทำได้บอกเลยว่าพ่ออาจจะไม่ใช่ลูกที่ดีของปู่เขาแต่พ่อจะเป็นพ่อที่ดีของหนูแล้วก็ของเจ้าเอิร์กแล้วก็หนูพี่ได้
ผมเห็นเพื่อนอ่ะกอดหอมลูกอ่ะมันมาคือผมเห็นเห็นบ่อยแล้ววันนี้นะอาอยากจะให้หนูกอดพ่อแล้วหอมสักครั้งนึงอะในการที่พ่อที่ชอบหอมหนูเหลือเกินอ่ะหนูแสดงความรักให้ทุกคนเห็นเลยดีกว่าว่าหนูรักพ่อคนนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
หนูรักพ่อนะแล้วก็อยากให้พ่อแบบใจเย็นๆปรับตัวปรับใจเป็นคนดีแล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปคือมันเป็นอดีตไปแล้วตอนเนี้ยคือมันปัจจุบันแล้วเราก็ทำหน้าที่ต่อไปให้ดีที่สุด
อืม อืม พ่อเองก็รักหนูเหมือนกันลูก
อืมนี่นะ เป็นภาพที่แบบว่าต้องบอกว่าผมนี่ก็น้ำตาคลออี พี แล้วนะผมเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟด้วยนะครับแล้วก็เห็นภาพแบบนี้มันมีความสุขตื้นตันน้ำตานี่คือมาจากความสุขความตื้นตันนะเดี๋ยวให้น้องพลอยฝากผลงานของน้องพลอยหน่อยนิดนึงดีกว่าในการที่แบบว่าเห็นสวยนะครับแล้วก็พ่ออาจจะดุไปหน่อยแต่ถามว่าพ่อเนี่ยบอกก่อนเลยนะเปิดใจนะ
ผมเปิดใจคือว่าลูกสาวผมรักใครผมก็รักรักด้วยแหละคือขอให้แบบดูแลลูกสาวผมได้พอ
เอาแหละ น้องพลอยน้องพี่เอ่อพี่อะไรพี่พลอยฝากช่องติดตามหน่อยหรือว่าฝากงานที่ทำหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่หนูอะ
พี่พลอย ตอนนี้ก็เรียนเกี่ยวกับนิเทศการแสดงค่ะก็รับงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถ่าย เอ็ม วี รีวิวสินค้าหรือว่างานต่างๆค่ะโปรโมงโปรโมทก็รับหมดเลยค่ะถ้าจะติดต่องานก็ Facebook พลอยพลอยค่ะ
อ่ะพลอยพลอย
แล้วก็เป็นเบอร์ผู้จัดการนะคะ
เบอร์อะไรครับบอกเลย
ศูนย์เก้าสามค่ะห้าแปดศูนย์แปดหนึ่งห้าศูนย์
นะใครมั่นใจก็โทรมาแล้วกันไม่ใช่มั่นใจว่าจะสั่งสินค้านะไม่ใช่ว่ามั่นใจมันถามว่าจีบได้ไหมพ่อเขาบอกว่าจีบได้ลูกว่าไงพ่อว่างั้น
เออ
แต่ต้องรักเดียวใจเดียวแค่นั้นเองถูกไหม
ใช่
อย่าเป็นเหมือนพ่อเขานะครับ
<laughs> ไม่ใช่นะเพื่อนนะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวขอบคุณน้องพลอยนะพี่พลอยนะครับผมก็ฝากผลงานน้องด้วยนะก็อาก็ขอให้หนูมีแต่ความสุขแล้วต่อไปนี้นะครับแล้วก็ขอให้เรียนจบบรรลุเป้าหมายนะครับแล้วก็ขอให้ได้รับงานที่หนูตั้งใจจะทำนะครับให้เข้ามาเรื่อยๆๆๆแล้วก็รักพ่อคนนี้ เติมเต็มให้เขาหน่อยนะครับแล้วก็สอนเขาในการที่ทำชีวิตแบบในปกติในยุคยุคนี้พ่อยังไม่รู้นะครับนะไอ้น้องไอ้น้องพลอยเขาติดต่อนะครับเดี๋ยวเขาก็เป็นเองนะครับนะโอเคอยู่ข้างพ่ออย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ
ค่ะ
ครับผมนี่นะขอขอบคุณน้องพลอยมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และอีกหนึ่งคนนะครับกับหนึ่งตัวน้อยนี่นะก็คือเป็นลูกของแชมป์อีกคนหนึ่งนะคือลูกคนเล็กชื่อน้องอะไรเอ่ย
น้องพีคค่ะ
น้องพีทแล้วก็คนสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีแชมป์ใต้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือคุณพ่อมนตรีสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะฮะ ครั้งแรกที่เขาโดนจับตอนนั้นคือพ่อรู้สึกยังไงครับ
มันตอบไม่ถูกเลยนะความรู้สึกอะนะคือคำว่าลูกคำว่าพ่อมันมันมันอย่างว่านะไม่ไม่รู้จะพูดยังไงทำได้เท่าที่ทำไหมช่วยได้เท่าที่ช่วย
ถามว่าพ่อเป็นห่วงไหมการที่แชมป์เข้าไปข้างในแล้ว
โอ้ ทุกอย่างความรู้สึกคือมันมันอธิบายไม่ถูกอ่ะใครมีลูกก็คือคำว่าพ่อก็เหมือนกันหมดแหละอ่า
เป็นไงเจอหน้าลูกวันนี้
เขาบอกว่าทุกคนอ่ะแม้แต่ลูกเขาและคนที่บ้านทุกคนเขารอวันนี้ที่ออกมาแล้วมาเริ่มต้นใหม่แล้วก็มาอยู่มาช่วยกันทำงานกันหาเงินทีละนิดทีละหน่อยก็พออยู่กับลูกอ่ะ
ครับ
กับลูกกับพ่อกับน้อง
ก็จะรอจะ
ก็ความสุขแล้ว
พ่ออยากจะให้เขาทำอะไรในการที่ออกมาครั้งนี้
คือหารายได้แบบไหนอ่ะคือทำยังไงก็ได้ที่ว่าเดินตามหลังผมแล้วผมแนะนำให้ไงแล้วพอผมมาทำลอตเตอรี่ออนไลน์อ่าผมก็บอกว่าเอาลูกเนี่ยถ้ามีพวกเพื่อนๆเราหันมาทำเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะคุยกับบริษัทให้คือแชมป์จะมีรายได้เลยนั่งอยู่กับบ้านนั่งกดลิงก์กดอะไรถ้ามีพวกมีเพื่อนที่ว่าช่วยซื้อช่วยอะไรก็อ่ะเนี่ยเอาเดี๋ยวลิอ่า
ครับผม อ่า ครับ ก็คือว่า ให้รายได้เป็นส่วนของแชมป์เลย
ใช่ก่อนส่วนของแชมป์เลย
อืมแชมป์ก็แล้วก็ได้ข่าวว่าตั้งแต่ออกมาเนี่ยคือจะไปไหนมาไหนนี่คือทุกคนที่ชวนแชมป์เนี่ยต้องอนุญาตจากพ่อก่อน
นะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะอะไรพ่อเพราะอะไรครับ
ยุคนี้ก็รู้อยู่ยุคนี้มันมันมันยากความเป็นอยู่อะนะทุกอย่างอ่ะมันมันโลกภายนอกอ่ะมันสังคมมันมันเปลี่ยนแปลงไงมันเปลี่ยนแปลงแล้วเราต้องระวังที่สุดไม่ว่าจะทำอะไรให้มันใสสะอาดจริงอ่ะมันถึงจะอยู่ได้อ่ะ
ครับ อื ม
ผมถึงว่าเออถ้าทำอะไรปั๊บผมถึงว่าต้องถามเออจะไปไหนจะทำอะไรแต่อย่าให้ผิดกฎหมายอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ที่บอกแล้วทุกอย่างเลย
อืม เอาทีนี้แชมป์ตอนนี้เพื่อนอายุเท่าไหร่นะ
สี่สิบอะ
ตั้งแต่เกิดมายันสี่สิบปีมีเรื่องไหนที่แบบว่าทำให้พ่อรู้สึกว่าเสียใจแล้วก็ผิดหวังกับตัวลูกกับคนนี้บ้าง
ทุกอย่างนะ
ครับพ่อ
ที่ที่ถ้าลูกทุกข์อ่ะคือคำว่าพ่อก็ทุกข์เกือบทุกเรื่องเลยนะแต่ผมก็ต้องปล่อยวาง
ครับ อืม
คือเราต้องกลั่นกรองว่าเออสิ่งนั้นมันผิดหรือมันถูกหรือว่ามันยังไงเพราะเราต้องดำเนินชีวิตต่อไปคนข้างหลังมันก็อีกเยอะ
ครับ
เออทั้งลูกทั้งหลานเพราะผมเองผมก็ต้องดูแลครอบครัวถ้าผมปล่อยวางไม่ได้ผมก็คงจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้
แล้วพ่อเคยคิดไหมว่าลูกพ่อนี้เนื้อหอมถึงขนาดโอ้โหจะจัดวันเกิดทีจะมากันเป็นพันเลย
ใช่เพื่อนเขาคนนู้นก็จะมา
อืม
คนนี้ก็จะมาก็ผมเองอ่ะคนพูดเองว่าเออท่านลูกเดี๋ยวพอดีน้องชายเขาก็
ครับ
ไล่เลี่ยกันไงผมก็เลยบอกเออท่านเดี๋ยวพ่อจัดวันเกิดให้ทีเดียวเลยลูกถ้าเพื่อนเพื่อนมาก็กินกันทีเดียวเลยพอเห็นโทรศัพท์คนนู้นก็มาคนนี้ก็มาโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ลูก
สุดท้ายแล้วประมาณกี่คน
โอ้โหกดหลักพันน่ะ พอหลักพันไม่ใช่กลัวอะไรหรอกกลัวจะมีเรื่อง เพราะว่ามาจากสายโน้นบ้างสายนี้บ้างแล้วผมอยู่ข้างนอกผมไม่รู้นี่ว่าข้างในเขาอยู่กันอยู่ยังไงเกิดมาเอามาเป็นทำเป็น
อ่าครับ ไอตอนไม่เมาอ่ะก็เออเพื่อนกัน
เวที ก็ใช่ที่ นั่นแหละ
เวลาถ้าจะเมาไปปุ๊บ
เออ ใช่
น่าจะมีลั่นกันบ้างอ่ะ
โอ้โหมันมันหลายรูปแบบผมเลยเลยบอกว่าลูกเราเสียหน้าไม่เป็นไรหรอกยกเลิกดีกว่าพวกมาเราให้มาเราไม่ได้กีดกัน
อืม ครับ
เออเดี๋ยวก็ชุดนี้จะมาก็มาเอามากินนะพอขนตอนแรกทำห้องเล็กให้เขาอยู่ว่ามันอยู่ง่ายๆหน่อยลับๆไปไอ้ห้องพระห้องหนึ่งห้องเล็กห้องหนึ่งพอคุยไปคุยมาพอยกเลิกบอกเออท่านจัดห้องนั้นไปเลย
ครับ อืม
เพื่อนมาเราไม่ว่าแต่ว่าถ้ามาของผิดผิดกฎหมายพ่อไม่เอานะ
พ่อไม่เอาแน่นะบอกบอกผ่านบอกผ่าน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 เอ่อ
เออถ้าเกี่ยวผิดกฎหมายพ่อไม่เอานะ
อี พีนี้เลยนะครับว่า
เออ ใช่ถ้าเกี่ยวผิดกฎหมาย
ถ้าใครคิดจะเข้ามาหาหรือเป็นเพื่อนแชมป์เนี่ยหรือว่าเป็นน้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเข้ามาแล้วทำสิ่งของที่ผิดกฎหมายเนี่ย
เออ อืม อืม เกี่ยว เออ
คือพ่อขอร้องเลยว่าอย่ามา
เออใช่ใช่
นะอย่ามาอย่ามาเอ่อมาอยู่ในบ้านอ่าครอบครัวพ่อพ่อก็เป็นห่วงทั้งครอบครัว
ใช่ในครอบครัวก็เดือดร้อนเออ ใช่ใช่ใช่
นะครับเป็นห่วงทั้งแชมป์เป็นห่วงอะไรหลายๆอย่างแต่ถ้ามาคุยโดยที่แบบว่าโอเคพี่เขาเคยช่วยเหลือผม
ใช่ อืม เออเราคิดถึงกันเออใช่
เออซื้อของฝากมาให้ นะโดยที่ไม่มีการอะไรที่แบบว่ามาแบบ
เกี่ยวผิดกฎหมายเออใช่
เกี่ยวกับผิดกฎหมายน่ะพ่อ ต้อนรับหมด
เออต้อนรับหมด
นี่นะครับ
เออผมผมต้อนรับหมดแหละ
พ่อเขาขาดขาดการเลี้ยงดูแชมป์ใต้มา ยี่สิบ ปี จนทำให้พ่อเนี่ยคือบ้านเนี่ยกว้างนะแล้วก็มีพื้นที่ห้องคือจัดสรรปันส่วนได้ห้องจะอยู่ไหนก็ได้แต่แชมป์ต้องไปนอนกับพ่อ
ใช่
เพราะอะไรพ่อ
ก็นั่นแหละคือคือทุกอย่างอ่ะคำว่าพ่อจะให้ความอบอุ่นจนที่ว่าเขาคือเขาเข้าใจพ่อใช่ว่าว่าทุกอย่างแล้วคือผมต้องการว่าให้ให้ลูกเขาได้อยู่ได้แบบว่าได้กอดเขาให้เขาได้สำนึกถึงเหมือนอย่างที่เรานึกถึงลูกเราอ่ะ
อื
เออให้เออรุ่นสู่รุ่นแล้วลูกผมถึงว่าอยากให้น้องมันทุกคนเลยเอออยากให้มามาอยู่รวมกันมา
มรุ่นสู่รุ่น อืม
นั่งกินข้าวด้วยกันใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละเราเราถึงกับความสุขแล้วไง
นี่นะ
อย่างนี้ไอ้เรื่องอื่นเราก็นั่นแหละ
นี่นะผมบอก
มัน ทุกทุกอย่างแหละ
พ่อคือผมบอกตั้งแต่ผมมาเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจนจะจะจะจบเนี่ยท้ายคลิปนะคือพ่อเนี่ยยิ้มเสมอยิ้มตลอดเลยนะช่วงเวลาเราพักบงพักเบรกคือเอาง่ายๆถ้ามาดีเนี่ยพ่อต้อนรับดีมาก
ใช่ใช่คือ
นะแต่ถ้ามาไม่ดีเนี่ยพ่อขอว่าไปไปก่อนเลยนะเบอร์เบอร์เดี๋ยวลูกซองตามหลังด้วย
<laughs>
อ่ะนะครับนะก็แชมป์
เออ
ครับผม
ก็เป็นไงฮะเรากลับไปเหมือนสิบสี่ครั้งที่เราต้องไปนอนกับพ่อ
หนักกว่าเด็กอีกคือไปไหนก็แต่ต้องรายงานตลอดอะนี่ก็เด็กประถมอีกจะไปไหนก็แล้วแต่ต้องรายงานตลอดหรือจะมีลูกสาวคอยคุมตลอดเลยตลอดคือยอมรับเลยว่าไอเราอะทำหลักอะไม่อยู่ก็ได้แต่ถือว่าเนี่ยเราอยากจะทำให้เขาภูมิใจในตัวเราไงเขาก็รู้ว่าถ้าเราจะไปอะเขาก็ห้ามเราไม่ได้แต่ในวันที่ว่าเขาห้ามแล้วก็คือว่าเอาเราจะอยู่กับเขา
ใช่ไหม นี่ อืมก็จะบอกว่าแชมป์ก็จะเติมเต็มเหมือนกันกับสิ่งที่ผมก็ไม่เคยได้ทำกับพ่อเลยในการที่นอนกอดใช่ไหมนอนล้อเล่นกันอะไรไหมก็เลยเลือกที่จะนอนกับพ่อไปก่อนถูกไหมอ่ะโหนี่นะต้องบอกว่าเป็นความรักความผูกพันต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าหาไม่ได้นะแล้วมันหาได้ยากด้วยนะครับกับการที่คนคนหนึ่งเนี่ยที่แบบต้องบอกว่าฉันเลวเลวเลวมากเลวระยำเอาง่ายๆนะถ้าถ้า
อืม ใช่ใช่ ใช่ อืม ใช่ เร็วระยะตลอด
คือต้องพูดอย่างนี้เลยนะ
ใช่
จากนักโทษเลวระยำถึงขนาด
อืม
เร็วระยะคือว่า
ว่าเรือนจำเนี่ยมันต้องวนแล้ววนอีกอ่ะแล้วกลับมาสู่สังคมอีกทีมาอยู่อ้อมอกของพ่อแล้วก็ทุกคนก็ต้อนรับ
ไม่มีที่อยู่อ่ะ
ใช่
ทุกคนก็ให้โอกาสผมหมด
แล้วก็ให้
ให้โอกาสทุก
นะอืม
โอกาส
ครั้งอ่ะ
ต้อนรับและให้โอกาสแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
เนี่ย
แชมป์เนี่ยเคยแสดงออกในความรักพ่อบ้างปะตั้งแต่โตมาสี่สิบ
น้อยครั้งที่ว่า
น้อยครั้งนะแต่ผมไม่เคยเห็นเลยนะน้อยครั้งอันนั้นนะแต่มาวันนี้นะณปัจจุบันแล้วน้องพีทเนี่ยเป็นพยานด้วย
อืม
มีอะไรจะบอกกับพ่อเพื่อนแล้วก็กอดเขาให้ดูเลยนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยทำให้พ่อต้องผิดหวังในใจตัวผมนะผมขอโทษ
อืม
ลูกคนนี้ทำตัวไหม ยังพยายามทำตัวเอง
อืม ผมก็ให้โอกาสทุกคนทุกครั้งใช่ไหม
ครับ
นี่นะ
กลับมาขอนี่ผมผมให้ทุกครั้งไม่รู้
นี่นะ
เออ
นี่นะครับนี่นะ โอ้ย อ่ะน้องพีกอดกอดพ่อกอดพ่อกอดพ่อหน่อยลูก
เอาน้องพีทกอดพ่อหน่อยดิ กอดพ่อหน่อย
กอดพ่อ
เออเออ
อ่ะนี่นะเป็น อี พี ที่ต้องบอกว่าได้อรรถรสเกือบครบหมดทุกเรื่องราวเลยนะครับแต่อันนี้คือ อี พี ต้องบอกว่าเรามา ทำความรู้จักนะครับเกี่ยวกับตัวแชมป์ใต้แล้วก็การเป็นอยู่นะครับแล้วก็ครอบครัวของเขานะครับอันนี้คือน้ำย่อยนะสิ่งที่เราจะนำเสนอเรื่องแชมป์ใต้เนี่ย ยังไม่ได้เริ่มนะครับ ต้องบอกก่อนนะ รอให้แชมป์ใต้ลงตัวนะครับทำ
ใช่
ลงตัวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้แชมป์ใต้ทำอะไรที่แบบว่าสิ่งที่เขาอยากทำก่อนแล้วพร้อมเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ อี พี ของแชมป์ใต้ฉบับเต็ม
ครับผม
ผมต้องบอกว่า สิบ อี พี น่าจะไม่พอนะ กับวีรกรรมที่เขาเคยทำอยู่นะครับ แล้วก็คนที่เคยทำไว้เยอะแต่แชมป์ก็ช่วยคนที่เคยถูกกระทำไว้ก็เยอะ
นั่งนี้
ครับผม
เหมือนกันนี่นะ และที่สำคัญคือที่ไหนอ่ะราคาเท่าไหร่ไม่รู้
ก็
แต่ที่เนี่ยผมกล้าการันตีเลยว่าถูกมาก ถูกกว่าที่อื่น และแน่นอนครับ
อืม
อย่างที่พ่อบอกไปเบื้องต้นว่าซื้อสิบใบ
ซื้อสิบใบอ่า
แถมข้าวสารกระทิงทองอีก
ข้าวสาร ใช่หนึ่งกระสอบสองโลหนึ่งกระสอบ
สองโล ถุงนี้คือสองโล
ใช่
นี่นะคือต้องบอกว่าลอตเตอรี่อ่ะซื้อแบบผ่านเอ่อออนไลน์ถูกไหมแต่ข้าวนี่นะจะส่งไปอีกทีตอนที่คุณให้ที่อยู่
ยี่ ใช่
มา
ใช่
ตามหลังไป
ใช่
เพียงแค่ซื้อครบสิบใบก็คือ
นี่นะ
เพียงจะถูกหรือจะผิด
ว่าให้ที่อยู่กับเบอร์โทรก็คือได้เลย
อ่า
ได้เลยและที่สำคัญนะความมั่นคงที่นี่การันตีได้จากพ่อ
ได้เลยครับ ครับผม
และก็บอกว่าการันตีผมการันตีให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นทางแชมป์ติดต่อทางแชมป์ติดต่อทางพ่อได้หมดนะครับถ้ามีเกิดผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นถ้าติดต่อแชมป์ไม่ได้ติดต่อพ่อทักมาหาผมนะครับผมรู้จักบ้านแล้วอะไรแล้วการันตีได้เลยนะครับนะครับแล้วก็อยากจะให้พ่อฝากอะไรหน่อยข้อคิดถึงพวกลูกๆที่กำลังเดินทางในอาจจะเกี่ยวอาจจะแบบเดินทางในทางที่ผิดอยู่หรือว่าคิดผิดอยู่เหมือนลูกเราที่เคยทำมาให้ทำยังไงให้อยู่กับครอบครัวได้นานๆ
ก็ก็คือถ้าถ้าเราเดินทางผิดเนี่ยคือพูดได้คำเดียวว่าเราเวลานั้นเนี่ยมันเสีย
ครับ
เอาเวลาเวลาจุดตรงนั้นมันมันเสียที่ว่าเราอธิบายไม่ได้อะเราต้องอธิบายว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันอ่ะเขาไปถึงไหนแล้วคือคืออย่างพ่อเนี่ยพ่อไม่ต้องอธิบายหรอกคำว่าพ่อกับว่าแม่ทุกคนรับได้ตลอดแหละ
ครับ
ลูกจะดีจะจะ
จะดีจะเลวจะอะไรในสายตาคนอื่นยังไงแต่ในสายตาพ่อแม่ก็คือลูกก็คือลูก
จะจะเลวจะยังไงพ่อแม่รับได้เออพ่อแม่รับ ต้องรับ คือลูกก็ต้องลูกรับได้ตลอดแต่ว่าเราเดินหลงทางไปแล้วในเมื่อที่ว่าพ่อแม่ชักนำเดินในทางที่ว่าถูกต้อง
อืม ครับ
เราเดินตามผู้ใหญ่คงจะไม่เสียหายแล้วเราก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ใช่
อันนี้คือพูดแบบคือเอาง่ายๆเลยว่า
คือเราพูดแบบบ้านๆอ่ะใช่ป่ะอืม
น้องๆที่ฟังอยู่เนี่ยเหมือนฟังพ่อพี่แชมป์พูดเนี่ยเหมือนฟังพ่อตัวเองพูดพ่อทุกคนอยากให้เป็นอย่างนั้น
ใช่
พ่อทุกคนต้องการหวังสิ่งนั้น
อืม ใช่
ในการที่ไม่ต้องการอะไรมากลูกไม่ต้องดีลูกไม่ต้องเลวแต่ลูกอยู่กับครอบครัว
เออ ใช่
ไปตลอดชีวิตก็พอถูกไหมฮะ
ใช่ เราไปอยู่ใช่เราไปอยู่ข้างในกี่ปีแล้วเรามองเพื่อนเราที่รุ่นเดียวกันเขาอยู่ข้างนอกเขาอยู่ยังไงกว่าเขาจะได้จุดตรงนั้นมาเขาก็ต้องดิ้นรนทำงานสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ ครับ ครับผม
แล้วเราก็เดินอย่างสง่าผ่าเผยได้ไม่ต้องเที่ยวหลบเที่ยวซ่อน
นี่
ไม่ต้องอะไร
เหมือนอย่างที่แชมป์เคยเป็นมานะครับนะแล้วก็แต่มันยังไม่สายใช่ไหมพ่อ
นะ ใช่ ใช่มันยังไม่สายยังไม่สายอืม
คนเรา มัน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 มีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นนะมันอยู่ที่โอกาสด้วย
ใช่ ใช่
นะครับถ้าเราได้มาถ้าไม่รับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
อ่านะครับต้องยังไงก็ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อมากนะครับคุณพ่อวันตีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องพีทมากนะครั
ครับผมครับครับผม ครับ
ที่มานั่งมานั่งอยู่ใน อี พี พิเศษนี่นะรู้ไหมขอให้หนูตั้งใจเรียนเนาะเป็นเด็กดีเขาบอกว่าเต้นเก่งด้วย
อืม ใช่ เต้นเก่ง
เต้นเก่งเต้นกับครูอะไรมานะ
ครู
ครูวิริยะ
ครูอุยยะ
ครูอูวิริยะ
อ่าก็เรียนจบมา
อืม นี่นะก็ขอให้
จบมาแล้วอ่า นั่นแหละถ้วยที่ก็ได้รับก็เดินแบบอ่ะ
ก็ขอให้ได้แชมป์ไปเลยนะ
ก็เดินแบบ
แชมป์เอาแบบกวาดถ้วยทุกถ้วยเลยนะลูกนะโอเคนะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับแล้วก็น้องอีฟด้วยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ ครับ ครับอ๋อดีใจเลยครับ
อ่าทั้งหมดนี้ก็คือว่าชีวิตครอบครัวของแชมป์ใต้นะครับในการออกมารอบนี้ผมก็ดีใจแทนเพื่อนอย่างหนึ่งคือว่าทุกคนให้โอกาสเพื่อนรวมทั้งลูกอ่าและนี่ก็คือน้ำจิ้มต้องบอกว่าน้ำจิ้มเลยดีกว่านะน้ำจิ้มย่อยๆ
อืม ครับผม ครับ
ของชีวิตแชมป์ใต้แล้วมันจะมีอีกมากมายในการที่มาออกช่องกาลครั้งหนึ่งโดยที่เป็น อี พี ของแชมป์ใต้นะครับนะแล้วก็ไม่แน่นะครับตัวแทนภาคใต้กาลครั้งหนึ่งไฟท์ในซีซั่นสองแชมป์ใต้ขอฟิตร่างกายหน่อย
ครับผม
นะครับนะจะเป็นตัวแทนต้องบอกว่าไฟท์ที่แล้วพี่ฉุยใต้ได้แชมป์รู้เลยไหมฮะเรามาครั้งนี้เพื่อรักษาแชมป์
ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด
นี่นี่นะฮะต้องบอกก่อนนะฮะอ้าวแต่เมื่อกี้นะครับนอกจากกระทิงทองแล้วนะผมก็มีผลิตภัณฑ์คิดค้นด้วยตัวเองโดยที่ว่า <laughs> กลิ่นตัวเปรี้ยว
เออ
ผมเป็นคนขี้เหงื่อง่ายก็เลยคิดว่าทาลูกกิ้งเสื้อมันก็เหลืองทาลูกกิ้งมันก็เหนียวเหนอะหนะผมก็เลยใช้ตัวนี้มันเป็นครีมลักษณะเหมือนเอ่อครีมลักษณะเหมือนโฟมล้างหน้าบีบป้ายเหมือนยาสีฟันนิดเดียวแล้วก็ทาทาให้ทั่วนะครับให้มันแห้งหน่อยก็ยิ่งดีนะแล้วก็ทาอีกข้างนึงนะครับรับรองว่าไม่ระคายเคืองผิวไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วที่สำคัญเลยสกัดทุกสิ่งทุกอย่างในส่วนผสมคือธรรมชาติล้วนๆไม่มีสารเคมีตกค้างใดๆทั้งสิ้นก็เลยอยากจะเอามาให้เพื่อนลองป้ายนิดเดียวอยู่ยาวสามวันเนี่ยไม่ได้ทานี่ยังอยู่ได้นานเลยกลิ่นนี้แต่ที่สำคัญเลยเห็นผลได้ชัดแน่ๆเลยอะไรไหมกลิ่นตัวหายและที่สำคัญเลยภายในเจ็ดวันรักกระแลของคุณขาวโดยที่คราบขี้ใครขี้ใครที่แบบว่ามุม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 จะออกหมดเลยเนี่ยนะอยากให้เพื่อนลองใช้เก็บไว้ใช้
อืม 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 หาย ครับผมเรื่องครับ
และถ้าใช้ดีกรุณาบอกเพื่อนๆต่อด้วยนะ
รู้เรื่องไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวขอ
ไปอุดหนุนได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่
ครับผม
ในเพจนะครับในเพจเท่านั้นนะ พี วาย for Men ฝากไว้ด้วยครับผมนะอ่าในนี้อย่าลืมอ่ะให้แชมป์ฝากทีนึงใครรักแชมป์นะใครอยากดู อี พี แชมป์ไวๆช่วยอุดหนุนหน่อย
กระทิงทองออนไลน์ครับลอตเตอรี่
อืม
คือเอาง่ายๆไทยต่อกระทิงทองออนไลน์ลอตเตอรี่ครับคือว่าสามารถที่ว่าซื้อง่ายจ่ายไวโอนไวไม่มีหักภาษีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่าซื้อครบสิบใบถึงจะไม่ถูกแต่ก็ยังมีข้าวสารส่งถึงบ้าน
เออนี่
สองกิโลขอให้ทิ้งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไว้เท่านั้น
ที่สำคัญนะครับราคา ต้องบอกว่าถ้าคุณทักเขาไปแล้วราคาที่คุณจะได้รับเนี่ยมันสะดุ้งกุ้งแน่นอนถูกกว่าที่อื่นแน่นอน
แน่นอน
ติดต่อได้ที่เฟซ
แชมป์ใต้ครับผม
แชมป์ใต้นะครับแล้วก็น้อง
พลอยๆครับ
พลอยพลอยนะครับเดี๋ยวเราปักไว้ให้อย่างนี้เลยนะ
ครับผม
โอเคนะนะครับผมนะรักกันชอบกันนะครับแล้วก็อยากจะให้พี่แชมป์เป็นคนดีกลับมาคืนสู่สังคม
ครับผม
นะไม่อยากให้พี่แชมป์เข้าไปอีกแล้วนะครับแล้วก็ใครอยากจะฟัง อี พี เต็มๆเลยนะเต็มๆของแชมป์ใต้รบกวนคอมเมนต์มาเยอะๆ
มีอีกหลายเหตุการณ์แน่นอนแล้วก็ฆาตกรฟันน้ำนมอะถ้ารู้ฝักที่มาที่ไปอะได้รู้จักตาปากผมแน่นอน
อืมฆาตกรฟันน้ำนมก็มานะเอาล่ะแต่ตอนนี้ยังครับรอให้ติดตามไปก่อนสำหรับ
ครับผม
อี พี นี้ต้องขอบคุณเพื่อนแชมป์ใต้มาก
ครับครับ
นะขอบคุณมากเพื่อนจากศัตรูสู่มิตรภาพใช้คำนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
นี่นะแล้วก็ผมก็จะคอยช่วยเหลือ
ครับผม
ถ้าเพื่อนมีเรื่องอะไรก็ติดต่อผมได้ อี พี นี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอลาไปก่อนผมกับแชมป์ใต้ก็ขอสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ